ครับก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมนะครับครบรอบ สามสิบเก้า ปี ซึ่งวันนี้ก็มี พี่น้องชาวอำเภอดอกคำใต้เข้ามาร่วมงานนะครับตอนเช้าก็มีงานทำบุญตักบาตรแล้วก็ จะถวายอาหารแด่พระสงฆ์ก็ในช่วงถวายเพลนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เนื่องจากว่า โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมก็เปิดมาทำการเรียนการสอนให้กับเด็กๆลูกหลานในชุมชนอำเภอดอกคำใต้ของเรานะครับ รับใช้สังคมทางด้านการศึกษามาร่วม สามสิบเก้า ปีก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะได้มาทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับสืบเนื่องจากเริ่มต้นจากหลวงพ่อพระมงคลวัฒน์นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณมงคลวัฒน์ท่านได้เริ่มต้นขึ้นเรามีปูชนียบุคคลที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหลวงพ่อนะครับก็เริ่มต้นในการก่อสร้างก่อตั้งโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมมาเพื่อให้ลูกหลานชาวดอกคำใต้ได้มีสถานศึกษาที่ดีๆนะครับให้ความรู้ให้การศึกษาซึ่งถือว่านับว่า เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับต่อการศึกษาของอำเภอดอกคำใต้ของเรานะครับซึ่งหลวงพ่อก็ได้พัฒนาปรับปรุงมาโดยตลอดซึ่ง ปัจจุบันก็มีนักเรียนเข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ก็ร่วม หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนก็ถือว่าเป็นโรงเรียนค่อนข้างจะขนาดใหญ่ของอำเภอดอกคำใต้นะครับตลอดระยะเวลา สามสิบเก้า ปีที่ผ่านมาก็ได้สร้างบุคลากรเข้าไปรับใช้สังคมในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนนะครับตลอดจนถึงองค์กรต่างๆเข้ามาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองก็นับว่าเป็นพระคุณนะครับอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณมงคลวัฒน์นะครับซึ่งปีนี้ท่านก็ เก้าสิบสาม ปีแล้วอายุ เก้าสิบสาม ปีนะครับแต่ท่านก็ได้สร้างการศึกษาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของประธานสถานศึกษา